ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง
<sighs> ข้าตกใจหมดเลย เนี่ยไม่ใช่สมบัติซะหน่อย แล้วข้าก็เกือบโดนของบ้าๆเนี่ยฆ่าเอาซะแล้ว เจ้าของราชวังศักดิ์สิทธิ์มิติลวงตาเนี่ย น่าจะเล่นตลกอะไรกับเจ้าแน่ๆเลย เจ้าอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นก่อนนะ ต่อไปก็ตาเสี่ยวหยูแล้ว มันไม่มีพวกสมบัติอยู่ในหีบพวกนี้หรอก มีไอ้แค่ของบ้าๆแบบนี้เท่านั้นแหละ และพวกเจ้าอ่ะก็เป็นแค่จอมยุทธระดับชะตาสวรรค์เท่านั้นเอง เจ้าไม่กลัวถูกฆ่าอย่างนั้นเหรอ มันจะปลอดภัยกว่านะ ถ้าเจ้าอ่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเปิดหีบเอง หีบใบแรกอ่ะถูกเปิดออกแล้ว เจ้าอ่ะอยากจะเดินก็เชิญตามสบายเลย แต่ว่าข้าการันตีได้ว่าเจ้าอ่ะจะต้องตายอย่างอนาถแน่ๆ หนทางเดียวที่จะทำให้เจ้าสามารถเดินต่อได้ นั่นก็คือต้องเปิดหีบอันที่สอง อะหา เสี่ยวหยู เจ้าต้องแน่ใจว่าเจ้าจะเดินตามที่ข้าบอกนะ ได้เลย หันไปทางทิศที่เจ้ากำลังจะเดินไป เดินหน้าสามก้าว เลี้ยวซ้ายหกก้าว ถอยหลังสองก้าว แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกสามก้าว โห เออ นี่มัน แกนศิลาลมปราณทองคำนี่นะ แล้วก็มันมีเยอะเลยด้วย อะไรนะ แกนศิลาแห่งลมปราณทองคำอย่างนั้นเหรอ มันเป็นของที่หายากมากๆเลยนะ แล้วก็ใช้ในการฝึกวิทยายุทธได้ด้วย เพียงแค่แกนศิลาลมปราณทองคำหนึ่งชิ้นนี้เท่านั้น ก็เทียบเท่ากับแกนศิลาลมปราณธรรมดาธรรมดาหนึ่งร้อยอันเลยนะ แล้วมันก็เทียบเท่ากับศิลาลมปราณธรรมดาถึงหนึ่งแสนอันเลย และถ้าเกิดเราใช้มันในการสร้างอาวุธหรือชุดเกราะแล้วก็ มันจะได้เป็นชุดเกราะระดับแปดหรือระดับเก้าเลยนะ เป็นอย่างต่ำ เพียงแค่แกนศิลาลมปราณทองคำแค่อันเดียวเนี่ย ก็มีค่ามากมายแล้ว นี่ยังไม่พูดถึงเจ้าจะมันเป็นโหลเลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย นี่เจ้าอ่ะ เก็บมันไปทันทีเลยอย่างนั้นเหรอ ฮึม ยังไงก็ตาม เดี๋ยวแหวนนั่นก็ต้องตกเป็นของข้าไม่ช้าก็เร็ว ตอนเนี้ยปล่อยให้พวกเขาอ่ะเก็บของพวกนี้ไปก่อน เร็วๆเข้า เราไปต่อกันที่หีบอันที่สามเลยได้ไหม เออ ตาข้าแล้วสินะ ในชีวิตก่อนของข้า ข้าได้ศึกษาค่ายกลอักขระผนึกเทพเป็นอย่างดี ข้ารู้เป็นอย่างดีเลยว่าตรงไหนที่มันจะเป็นกับดัก และตรงไหนเป็นจุดที่ปลอดภัยอยู่ ตอนที่ข้าบอกวูหยาซี ว่าถ้าเดินพลาดแม้แต่ก้าวเดียวจะทำให้ค่ายกลทำงาน ข้าก็แค่หลอกเขาเฉยๆ ถ้าการเดินพลาดแม้แต่เพียงก้าวเดียวจะทำให้ตายแล้วล่ะก็ แล้วข้าจะกล้าเดินแบบอิสระแบบนี้ได้ยังไง ดูเหมือนว่าวูหยาซีเนี่ยจะหลงกลเชื่อข้าเข้าเต็มเปาเลยนะ หืม กล่องสมบัติอันนี้ ตั้งอยู่ที่ใจกลางของค่ายกลอักขระนี่ แล้วก็มีกับดักอยู่รอบๆด้วย มันเป็นไปได้ว่าเจ้าหีบนี่ จะมีสมบัติที่มีค่ามากที่สุดที่อยู่ในห้องนี้เก็บซ่อนไว้อยู่ มันถึงขนาดมีค่ายกลอักขระอยู่บนหีบเลยอย่างนั้นเหรอ โห ถอยออกมา แม้แต่ข้าเองก็ไม่สามารถคลายผนึกที่ซับซ้อนแบบนี้ได้เลย แล้วทำไมเด็กอย่างเจ้าถึง ฮะ โอ้โห ว้าว ช่างเป็นลมปราณที่ยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้ เนี่ยต้องเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากแน่ๆ ฮะ สถานที่แบบนี้มีสุดยอดสมบัติอยู่จริงๆด้วย นี่มัน แผ่นหยกปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ